ได้ได้
พูดได้ดังกว่าในซีรีส์อ่ะลูก
ฮะ
ไม่ซีรีส์ก็ต้องเคร่งขรึม
ซีรีส์ซีรีส์อาจจะเบาหน่อยฮะ ครับ
เอาวันนี้เป็นไงบ้างมาร่วมงานสุพรรณหงส์
ครับ ก็
ต่อไปนะสองสี่ถึงสองหกศูนย์
เป็นครั้งแรกของเก่งเลยฮะก็ขอบคุณสุวรรณหงส์มากๆเลยครับที่ให้เกียรติเก่งก็
นี่เราหมายเลขเท่าไหร่
ปีนี้ได้ ได้แบบเข้าชิงสม
สองสี่หนึ่งสองหกศูนย์นะตัวเลขด้วยนะ
สมทบชายด้วยครับ
ตัวเลขตัวเลขด้วย
ใช่ก็รู้สึกดีใจมากเป็นรางวัลที่แบบ
ขอบคุณครับเลยมากเลย
รู้สึกว่า ครั้งหนึ่งในชีวิตแบบ
ขอบคุณมากนะ
ต้องต้องได้มาแบบเป็นส่วนหนึ่งของที่นี่ครับ
อย่างตอนเล่นเป็นจริงนะมันยากยังไง
โอ้
ต่อไปนะสองหกหนึ่งถึงสองแปดศูนย์เลยครับ
ยากยังไงล่ะ ก็ อย่างแรกเลยน่าจะเป็น เป็นตัวบทครับ
สองหกหนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
เพราะว่าตอนแรกคุยกับพี่บอส คุยกับพี่บอสบอกว่าแบบ
เรา
พี่บอสแบบบทนี้ให้เก่งเลยเหรออะไรแบบเนี้ยพี่บอสก็บอกว่าพี่เชื่อใจเก่งอะไรแบบเนี้ยมันก็
ทุกคนที่นั่งเพียงพอนะครับนะครับแยกกันนะฮะค่อยๆเดินนะครับ
ค่อนข้างมี มีผลกับตัวเส้นเรื่องอยู่เหมือนกันครับ
อืม
ใช่ก็เลย
สองหนึ่งสองแปดศูนย์ครับ
ก็เลยยากแล้วก็กดดันตอนนั้น
แต่ตอนนั้นมันเป็นเรื่องแรกของเราด้วย
เรื่องแรกเลยฮะเรื่องแรกเลยจำได้ว่าตอนเล่นแรก
เดี๋ยวช่วงนี้นะตัวเลขให้ผมด้วยนะ ตัวที่แทนตัวเลขด้วยนะ
ๆ ก็แบบ เกร็งมากแบบริมฝีปากแห้งกลืนน้ำลายตลอดเวลาอะไรแบบเนี้ย
อะไรครับต่อไปสองแปดหนึ่งถึงสามร้อยครับ
ใช่พี่บอสก็ค่อยๆแบบ ค่อยๆ relax ไปค่อยๆแบบละลายพฤติกรรมเราไปนะ
อืมยังจำบรรยากาศวันนั้นได้ไหมอ่ะ
โอเคครับ ตัวเลขผมนะ
จำได้จนทุกวันนี้ฮะจำได้แบบแทบทุกฉากเสียงที่ได้ยินกลิ่นหรือว่าแบบภาพที่แบบ เราอยู่ เพราะว่า มันเป็นผลงานแรกแล้วเหมือนกับว่า
อันนี้ครับตอนนี้เป็นระบบเชื่อใจ
เรามีเวลาให้ให้ผลงานนี้แบบค่อนข้างเยอะฮะแทบจะตลอดเวลาแล้วก็
สองแปดถึงสามร้อยครับเชิญได้ ตัวเลขนะไม่ได้
เรามีเวลา ที่จะทำ background ตัวละครหรือว่าแบบสร้างแบบจินตนาการของเราอ่ะค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเราจะมีภาพจำที่อยู่ในหัวเราเยอะ
สามร้อยหนึ่งถึงสามสองศูนย์ครับเป็นตัว สามศูนย์หนึ่งถึงสามสองศูนย์นะ
คุณเจฟเขาช่วยเรายังไงบ้างในเรื่องตอนนั้นที่เล่นอ่ะ
พี่เจี๊ยบเหรอฮะพี่เจี๊ยบก็
เดี๋ยวช่วงนี้นะ
จริงๆ
ตัวเลข
พี่เจี๊ยบช่วยได้เยอะเลยฮะช่วงแรกๆเพราะว่าพี่เจี๊ยบบอกว่า จริงๆเก่งไม่ต้องคิดอะไรเลยเก่งแค่อยู่ในซีนแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบบเราทำผลงานนี้ไปพร้อมกันกับทุกคนอะไรแบบเนี้ยค่อยๆแบบ
สามสองสามสี่ศูนย์นะ
ค่อยๆเล่นไปไม่ต้องกดดันอะไร
อืมวันนี้เข้าชิงสมทบเป็นยังไงบ้างกับภาพยนตร์เรื่องแรกเล่นเรื่องแรกก็ได้เข้าชิงเลย
เดี๋ยวเราจะดูนะ
ตอนนี้
ต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนครับขอบคุณผู้ใหญ่ทุกคนขอบคุณสุวรรณหงส์ที่
นี่แค่ของสามสองหนึ่ง ระบบนับเลขผิดไปแจ้งเตือนด้วยนะ
ที่ให้เกียรติเก่งแล้วก็
สามสองหนึ่งสามสี่ศูนย์นะเชิญนะ
เห็นเห็น เห็น
สามสองหนึ่งสามถึงสามสี่ศูนย์นะครับเป็นตัวนี้นะ
การทำงานของ นักแสดงทุกคน แล้วก็เก่งก็เป็นส่วนหนึ่งในนั้นด้วย ก็ขอบคุณมากๆเลยครับ ก็อย่างที่บอกว่าตื่นเต้นมาก คือครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าได้มามาเฉียดหรือว่ามี
เดี๋ยวโชว์เลขนะนะ
เป็นส่วนหนึ่งของสุวรรณหงส์อ่ะก็รู้สึกดีใจแล้วแค่นั้นเลยฮะ
โอเคครับสามสี่หนึ่งถึงสามหกศูนย์
ใช่
เมื่อกี้บอกกับตัวเองไงบ้างเพราะมันเข้าชิงเพราะว่ามันจะมาถึง
ครับ
ห้าคนสุดท้ายแล้วก็มันวันนี้แล้ว
สามสี่หนึ่งถึงสามหกศูนย์นะฮะเดี๋ยว
จริงๆก็ ก็ลึกๆก็แอบลุ้นอยู่เหมือนกันนะฮะ แต่แต่ก็ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเพราะว่า พี่ๆผู้เข้าชิงทุกคนก็ แข็งหมดเลยฮะพี่ๆเก่งทุกคนเลยครับ เราได้มาเป็นส่วนหนึ่งในนี้ก็ถือว่าแบบดีใจแล้ว ตอนที่แบบเห็นผลประกาศคือ ติดในโผก็คือโอ้เห็นละแบบพี่ๆเก่งทุกคนเลยครับ
อย่างนี้มันก็พิสูจน์ได้แล้วว่าเราไม่ได้มีดีแค่หน้าตา
ก็
ที่พูดคือว่าที่พูดคือเออพี่อวยเลยลูก
ก็
ชมอยู่ไงชมว่าหน้าตาก็ดีเอ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ
เก่งเก่งอาจจะพูดพูดไม่ ไม่ได้เต็มปากถ้าพี่ๆพูดแทนก็น่าจะ
อ๋อ เราชม
มันมันรู้สึกดีใจไหมหลายคนบอกว่านอกจากเราหน้าตาดีเราแสดงดีเราได้ชิงรางวัล
น่าจะ น่าจะดีใจ ครับก็ดีใจดีใจครับดีใจทุกคำชมของพี่ๆเลยฮะก็ขอให้พี่ๆเอ็นดูต่อไปเรื่อยๆเลยครับ
เอออ่ะพี่ถามลูก
คุ้มค่ากับที่เหนื่อยเนาะ
คุ้มค่ากับที่เหนื่อยเพราะว่าเป็นผลงานที่ใช้เวลาค่อนข้างเยอะเหมือนกันตอนที่ถ่ายออกกองต่างจังหวัด แทบทุกเดือนเลยใช่
คุ้มค่าการทุกกินทุกคนเนอะ
ครับคุ้มค่ากับการ การกินทุเรียนการ
ค่ากับการที่เป็นแผลจากหนามทุเรียน
ใช่
เอออ่ะพี่ถามเรื่องซีรีส์เป็นไงบ้าง
โอ้ซีรีส์ก็ ก็กระแสตอบรับดีมากๆครับก็เป็นอีกหนึ่งผลงานที่รู้สึกว่า เป็นจังหวะดวงเหมือนกับตอนวิมานหนามเลยฮะอย่างที่บอกว่าตัวบทวิมานหนามกับตัวบทเขมจิราค่อนข้างที่จะคล้ายๆกันแล้วก็ character มัน relate กับเราค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโชคดีโชคดีที่ที่ได้รับบทนี้มาครับก็
อืม
ขอบคุณพี่ๆทุกคนด้วยครับที่เอ็นดูเขมจิราก็ เรตติ้งเทรนทุกอย่างก็แบบดีมากๆเลยครับเกินที่แบบเราคาดคาดหวังไว้มากๆเพราะว่าดูมันดิตั้งใจทำผลงานนี้จริงๆหมดไปค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะสำหรับปาออฟครับแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกคนแบบทุ่มเททุกอย่าง ลุยทุกอย่างไปหมดแล้วทั้งแบบทั้ง ความรู้ที่มีทั้งแบบแรงใจที่มีฮะใช่ทุกคนทุ่มเทกับ
อืมอย่าง
กับเรื่องนี้จริงๆ
อีพี ล่าสุดหลายคนมองว่าเรามีแผนเราอ่อย
ครับ
เราอ่อยเข็มกีฬาอืม
ทำมันขึงไว้ก่อน
ครับ
เออแต่จริงแล้วเราก็คือแบบ
ถ้าเป็นกลุ่มเหรอฮะ
แผนเราแผนครู
มัน
ต้องตึงขนาดนั้นใช่ไหม
มันก็อาจจะมีลูกล่อลูกชนหน่อยฮะ บางทีเรา เราจะตึงไปเกินไปก็อาจจะไม่ค่อยดี
เออ
เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ว่าแบบ item อื่นเริ่มมาแล้ว
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ปลากระพงกระพงอะไรแบบเนี้ย
เออเออ
ใช่
เออ
อ่ะเราเป็นปลาส้มเราจะสู้ไหม
โอ้ยเก่งว่าปลาส้มอร่อยกว่าปลากระพงนะ
ทำไมเนื้อมันต่างกันยังไงรสชาติอ่ะ
รสชาติมันค่อนข้างที่จะมีหลากหลายรสชาติ
เออ
ปลากระพงอาจจะมีความหวานแล้วก็เนื้อที่แน่น
อ่ะ
แต่ปลาส้มเนี่ยมีความมัน ความเค็มความส้ม
อืม เออ เออ
บอกเลยว่าครบรส
เอ อแต่แต่พอคนแซวก็คือแบบว่าอ่อยเขาปกป้องแล้วก็แบบว่ามีแผลเรารู้สึกยังไงมันเป็นจริงไหมหรือว่าคนดูคิดเอง
ครับ ก็อันนี้แล้วแต่พี่ๆตีความได้เลย อ่าใช่ฮะแล้วแต่พี่ๆตีความได้เลยแต่เก่งเก่งบอกเลยว่า อี พี หน้าน่าจะดูเดือด
ดูเดือดคือยังไงลูกดูยังไง
อุ้ย ดูแต่ซีนไหน
เราจะได้เห็นรอยสักพ่อครูแล้วหรอหรือว่าไง
อาจจะวับวับแบบแบบ
แต่ว่าเราจะได้เห็นรอยสักแผ่นหลังเต็มแล้ว
อันนี้ยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเก่งยังไม่ได้ดูเหมือนกันนะใช่
เออเราดีใจมาก feedback มันเรตติ้งมันขึ้นเรื่อย
ดีใจดีใจมากๆเลยครับดีใจที่พี่ๆทุกคนเอ็นดู ตัวเข็มจีรารวมถึง ตัวพี่นักแสดงทุกคนเก่งน้ำปิง พี่เติ้ล เฟิร์สวันแล้วก็พี่นักแสดงทุกคนเลยขอบคุณที่เอ็นดูมากๆก็อยากให้ทุกคนอยู่ในบรรยากาศแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆฮะอยู่ด้วยกันแบบไปนานๆเลยฮะใช่จนจบ อี พี สิบสองก็ยังอยู่ด้วยกันต่อไปครับเพราะว่าเก่งรู้สึกว่าการที่เรามาเล่นกับกระแสเนี้ยหรือว่าการที่แบบทุกคนมาให้การชื่นชมหรือว่าให้การตอบรับที่ดีอ่ะมันมันเห็นได้ถึงว่างานที่เราตั้งใจทุ่มเทแล้วก็งานที่มีคุณภาพมันได้รับการ support จริงๆครับ
ๆนอกจากแฟนคลับช่วยปั่นแท็กแล้วศิลปินค่ายอื่นเขาก็ยังมา มาช่วยพ่อครูหมดเลยนะเรารู้สึกไงเป็นความร่วมมือในวงการวายมาก
ใช่ เป็นเป็นอะไรใหม่ๆมากๆที่ที่เก่งอยู่มาสักพักหนึ่งแล้วก็ได้รับการเอ็นดูจากพี่ๆทุกทุกค่ายทุกวงการเลยใช่ทุกคนแบบ
เก่งตกใจไหมเก่งตกใจไหมกับที่คนมาช่วยกันแบบปั่นแท็กพ่อครูช่วยกันแบบ
ตกใจตกใจเก่งเก่งรู้สึกว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักมากๆแล้วก็มัน มันดีมากๆที่มันจะเป็นแบบนี้ต่อไปเพราะเก่งรู้สึกว่าการที่เรา support ผลงานเพื่อนๆในวงการมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะผลักดัน วงการ บี แอล ของเราไปได้ไกลมากๆรวมถึงวงการแบบทุกวงการเลยที่เป็นนักแสดง
อืมก็อย่างล่าสุดอย่างพี่วินอย่างนี้เหมือนกัน
ครับ
เราเป็นพ่อครูสายเวทเขาเป็นสาย
ครับ
วิทยาศาสตร์เป็นยังไงบ้างกับตรงนี้เข็มจีราต้องเลือกแล้วนะไม่ใช่เข็มจีราต้องรอดถึงจะต้องเลือก
จริงๆก็เป็นเป็นอะไรที่ที่ คาดไม่ถึงเหมือนกันเพราะว่าเราเราติดตามผลงานของวินมา มานานมากๆแล้วแล้วก็ได้ได้มีโอกาสแบบเจอเจอกันบ้างตามงานอะไรแบบนี้แล้วก็ แล้วก็วินวินก็ได้แบบมา มา support ตรงแบบ part ของเขมจิราด้วยอะไรมาเล่นกับกับน้องแล้วก็ส่งมาลองมาให้ผมมาให้น้องอะไรแบบเนี้ย
อ่า
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบน่ารักมากๆน่ารักมากๆ
แล้วถ้าวันนี้ก็ทำมากระลองเอาใจเข็มจีราลดผสมเหรอ
อุ้ยยินดีนะผมผมว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่ง part ที่ที่เซอร์ไพรส์มากๆที่แบบปลาส้มสามารถไปอยู่ในมาการองได้
มัน มันจะทำได้เหรอ
ครับ
เออ
อาจจะทำได้อาจจะทำได้
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วพี่อยากให้ฝากเขมจิรา อีพีหน้ามันจะแซ่บกว่าเดิม
ครับ ก็ขอฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ ทุกวันเสาร์นะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับ ทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็สามารถดูย้อนหลังทางไอชีอีนะครับ เวลาสี่ทุ่มครึ่งครับผมบอกเลยว่า เขมจิราต้องรอด อี พี หน้าเนี่ย รับรองสนุกแน่นอนครับ แล้วเราเราจะได้ไปดูด้วยกันด้วยครับใช่
โอเค
โอเคครับ
เอา
insert จ้า
insert พี่พี่ insert
ครับ